สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิธรรมเวชยชัยบอกถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยคำร้องของสวที่ขอให้พิจารณาวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่ไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ว่าไม่มีอะไรน่ากังวลทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการและนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาเรื่องต่างๆตามกรอบหน้าที่และเป็นไปตามหน่วยงานต่างๆที่ให้ข้อมูล ซึ่งเรื่องนี้สวก็ยื่นสามารถเกิดขึ้นได้ถือเป็นเรื่องปกติส่วนที่ศาลรับพิจารณาคำร้องก็ยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องน่ากังวล เพราะเป็นเรื่องที่ศาลขอไปดูรายละเอียดไม่ได้หมายความว่ารับแค่นี้แล้วจะมีปัญหาแน่ผิดแน่ซึ่งเป็นคนละเรื่องกัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องก็ต้องนำสำนวนไปดูนายกรัฐมนตรีต้องจัดทีมที่มีความรู้ทางกฎหมายเพื่อชี้แจงต่อศาลต่อไป ส่วนได้คุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วหรือยังเพราะมีภาพนายกกำลังคุยโทรศัพท์ที่ญี่ปุ่น นายภูมิธรรมบอกว่าไม่ได้คุยกับตนเพราะไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาก็เลยไม่ได้ต่อสายพูดคุยกันนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้กังวลใจอะไรจึงไม่ได้ต่อสายมาถึงรัฐมนตรีหรือผู้เกี่ยวข้อง ส่วนมีแผนสำรองเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่าถ้าเราทำงานบริหารประเทศจะรู้ว่าเรื่องเหล่านี้ธรรมดามากแม้จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีหลักฐานแต่ถึงเวลาหากชี้แจงได้เรื่องก็จบไปเงียบๆอย่ากังวล ไม่ได้มีแผนสำรองปล่อยเป็นไปตามกระบวนการเพราะเราไม่คิดว่าเรามีปัญหาจึงไม่ต้องเตรียมอะไรมากเดี๋ยวมีข้อกฎหมายอะไรเราก็หาเหตุผลเพื่อต่อสู้คดี ถ้าใครเรียนนิติศาสตร์มาก็จะรู้ว่าเรื่องต่างๆมีร้อยแปดพันประการตีความได้หลายแบบก็ไปว่ากันใช้เหตุใช้ผลสู้กัน ส่วนทีมต่อสู้คดีเป็นทีมของทำเนียบรัฐบาลหรือทีมของพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมบอกว่าจริงๆใช้ได้หมดทีมกฎหมายที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่แต่เรายังไม่ได้คิดไกลถึงขั้นนั้นขอให้ดูของจริงดีกว่า ส่วนเรื่องการร้องนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องทางกฎหมายหรือเป็นเรื่องการเมืองนั้นนายภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้ต้องคิดเป็นเรื่องกฎหมายก่อนเพราะฟ้องตามกฎหมายส่วนจะเป็นเรื่องการเมืองหรือไม่เดี๋ยวค่อยไปดูหากไปดูเรื่องกฎหมายแล้วยังไม่จบและดูแล้วเป็นการเมืองก็ว่ากันไปอีกอย่างแต่ขอดูรายละเอียดก่อน ส่วนสวที่หมดวาระแล้วแต่ยังยื่นคำร้องยังมองเป็นเรื่องกฎหมายอีกหรือนายภูมิธรรมบอกว่าคิดถูกหรือคิดผิดก็มองได้ทั้งข้อกฎหมายและข้อการเมืองถือเป็นเรื่องแต่ละบุคคลแต่เมื่อมีคนที่ไม่สบายใจเขาก็มีสิทธิ์ยื่นถ้าเรามองแล้วไม่ใช่เราก็แค่ชี้แจง ส่วนมองว่ามีกระบวนการให้ถึงขั้นเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่าไม่ได้รู้สึกส่วนได้มีการเตรียมชื่อของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไว้แล้วหรือไม่นั้นนายภูมิธรรมบอกว่าตรงนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการผู้เสนอเป็นแคนดิเดตนายกมีจำนวนกี่คนอยู่ตรงไหนบ้างก็เป็นไปตามกระบวนการ ถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงไหนก็เป็นไปในส่วนนั้นถ้าไม่มีพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคอื่นๆที่ต่อเนื่องกันไปตรงนี้เป็นกระบวนการทางกฎหมายที่มีรองรับอยู่แล้ว ส่วนหากมีอุบัติเหตุขึ้นคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปต้องเป็นคนของพรรคเพื่อไทยหรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่าเราไม่อยากคิดอะไรที่เป็นเรื่องร้ายภารกิจที่เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารมันมีอยู่มากแล้วเราอย่าไปคิดถ้าคิดมากแล้วปวดหัว ส่วนนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลระบุว่านายกรัฐมนตรีถูกวางยากรณีแต่งตั้งนายพิชิตนายภูมิธรรมย้อนถามว่านายรังสิมันต์เป็นคนวางยาหรือทำไมรู้ล่ะ พร้อมบอกว่าใครจะไปวางยาใครก็ได้ต้องเคารพในสติปัญญาและมีวุฒิภาวะของผู้รับผิดชอบ ส่วนยังไม่เปลี่ยนตัวนายกใช่หรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่าพูดอย่างนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวหาว่าพี่อยากเป็น ส่วนกรณีที่นายพิชิตลาออกจะมีการพิจารณาใครมาแทนหรือไม่นั้นนายภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้ศาลตั้งต้นอยู่ที่นายกที่จะเป็นผู้พิจารณาว่าตอนนี้ขาดใครและจะมีการเพิ่มเติมอย่างไรจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มหรือจะเอาใครเพราะได้ทั้งคนในคนนอกอยู่ที่นายกจะพิจารณา ส่วนคนที่มาแทนจำเป็นต้องเป็นสสพรรคเพื่อไทยหรือไม่เพื่อให้มีความเชื่อมโยงกับสภานายภูมิธรรมบอกว่าก็ดูที่ความเหมาะสมตามที่นายกอยากให้เป็นส่วนคนใหม่ควรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายหรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่าคุณสมบัติเหมาะสมก็ครอบคลุมหมดทุกอย่างแล้ว ส่วนนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนเลือกหรือลูกพรรคจะเป็นคนเสนอนายภูมิธรรมบอกว่าอย่างที่ตนบอกว่านายกเป็นศาลตั้งต้นเพราะท่านเป็นผู้ทำงานและมีสิทธิ์จะรับหรือไม่รับใครแต่ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นพรรคหรือใครก็ตามที่มีสิทธิ์จะเสนอส่วนขณะนี้มีตำแหน่งรัฐมนตรีว่างอยู่สองตำแหน่งควรจะมีการรีบแต่งตั้งหรือบริหารแบบนี้ไปก่อนนั้นนายภูมิธรรมบอกว่าส่วนตัวเห็นว่าไม่ต้องรีบตอนนี้บางคนออกไปบางคนเข้ามา ซึ่งตอนนี้ถ้ายังทำงานได้นายกยังรับมือได้ก็จบไม่มีปัญหาอะไรซึ่งตอนนี้ทุกคนต้องปรับตัว